Saccaṃ hi loke patiṭṭhā, dhammo hi jīvitassa nāyo, yo dhamme supatiṭṭhito hoti, so sukhena paripūreti. ความจริงคือที่ตั้งมั่นของโลก ธรรมะคือผู้นำแห่งชีวิต ผู้ใดตั้งมั่นอยู่ในธรรม ผู้นั้นย่อมเต็มเปี่ยมด้วยความสุข เพราะความจริงและธรรมเป็นเสาหลักของใจ บทนี้สอนให้เข้าใจว่า ความจริงคือฐานของทุกสิ่ง และธรรมะคือเข็มทิศนำชีวิต เมื่อยึดความจริงเป็นหลัก ใจจะไม่สั่นไหวไปตามอารมณ์ หรือคำพูดของผู้อื่น การดำเนินชีวิตบนความจริงทำให้เรามีพื้นที่ยืนอย่างมั่นคง ไม่หลงไปตามสิ่งลวงตา เมื่อธรรมเป็นผู้นำ ความสุขจะเกิดอย่างเรียบง่ายและยั่งยืน ผู้ที่อยู่ในธรรม จึงเหมือนมีแสงนำทางอยู่ตลอดเวลา ไม่หลงทาง และไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก Mettā hi seṭṭhaṃ balaṃ, karuṇā hi mahattaṃ vibhāvati. Cittaṃ mettānusīlitaṃ, disā sabbā abhirūpaṃ karovati. เมตตาคือพลังสูงสุด กรุณาคือความยิ่งใหญ่ของใจ จิตที่ฝึกด้วยเมตตา ย่อมทำให้ทุกทิศทุกทางงดงาม เพราะใจที่อ่อนโยนทำให้โลกนี้เบาสบาย บทนี้เน้นว่าเมตตาและกรุณาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังยิ่งใหญ่ของผู้ตื่นรู้ จิตที่ฝึกให้เปี่ยมเมตตาย่อมเปลี่ยนการมองโลกให้สว่างขึ้น เห็นผู้อื่นอย่างเข้าใจ ไม่เร่งรีบตัดสิน เมื่อใจมีกรุณา จิตจะอ่อนโยนและเบา เหมือนแสงที่ทำให้ทุกทิศทางงดงามกว่าเดิม ผู้ที่ฝึกเมตตาเป็นประจำ จะพบว่าชีวิตสงบขึ้น ความขัดแย้งลดลง และความสุขขยายกว้างออกไปสู่คนรอบข้าง